ไปต่อไปฮินะมีแหล่งหนึ่งบอกเล่น PVP ได้เหรอเล่นยังไงว่ามันตั้งปืนแล้วมันยิงไม่ได้อะประมาณนั้นอะไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าตอนที่ฮินะตั้งปืนเราสามารถกดยิงได้ปะไม่ชัวร์ อยากรู้เหมือนกันไหนลองดูดิ เพื่อการเรียนรู้
じー。
ไม่ใช่ Raid Boss ดิเพื่อการเรียนรู้
じー。
นะเพื่อการเรียนรู้จัดมา ยิงใครเดี๋ยวจะได้ยิงหรือเปล่าเหรอยังไม่รู้เลยแป๊บนึงนะเอา คนที่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ โหแต่เราไม่อยู่สัก30แล้วเอานี่ก็ได้อะไม่รู้เหมือนกันเอาเขาตัวน้อยไปลงครับเหรอลองดูนะ เดี๋ยวแทนฮารุนะเลยก็ได้แล้วลองดูว่า ท่านฮินะจะยิงได้ไหม คือถ้ากด skip อะยิงไม่ได้แน่ๆประมาณนั้นนะ
先生の指示を待ってた。
งั้นถ้าเกิดว่าฮินะตั้งปืน ถ้าฮินะตั้งปืนแล้วเรายิงได้ไหมวะดูก่อนอย่าหาทำครับเงื่อนไขมันต่างกับเล่นข้างนอกใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ ฮารุนะชนะทุกคนครับเหรอประมาณนั้นลองดูดิ
みんなでお散歩に行きましょうか。
เพื่อการเรียนรู
お手ありがとうございます。
้ เพื่อการเรียนจะได้เรียนรู้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวนะจะได้เรียนรู้ไหมอะ
甘いです。甘すぎる。
จะได้เรียนรู้ไหมเนี่ยฮินะเอ้แต่ฮินะมาแน่ๆแหละไหนดูดิได้ยิงได้ป่าวะ
これからが本番。
ยิง <laughs> ยิงไม่ได้ <laughs> เอานั่นแหละ ยิงไม่ได้โจ
私が先頭に立つよ。
skill มากไว้จัดก็ตามนั้นนะข้อดีที่ฮารุนะมีเหนือกว่าฮินะก็คือเล่นใน PVP ได้แค่นั้นแหละเอาวันนั้นนะตามนั้น เฮ้ย
役に立てて
ชนะแล้ววะทุกคน
よかった。
ว้า อะไรวะเนี่ยดู เฮ้ย ชนะทุกคน นายทีมนายนะต้องคิดนั่นแหละว่าทำอะไรอยู่ ว้าวชนะเฉย ใครวะ นายต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลยที่เราใช้ฮินะเรายังชนะ แย่ที่สุดเลยวะใครวะเสียใจด้วยนะ เราใช้ฮินะแต่เราชนะ อะไรครับเนี่ยไม่รู้จะคอนเทนต์เหรอไม่รู้เหมือนกัน